สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับเกือบพูดผิดนะครับ ช่องนี้ผู้ชายขายเหรียญนะครับ คลิปนี้มาอัปโหลดคลิปลง ขายเหรียญนะครับ วันนี้มี1รายการนะครับ แต่ว่ามารีวิวให้เพื่อนๆดูสักเล็กน้อยนะครับ มี1รายการเหรียญนะครับ แต่อาจจะได้สัก2ท่านนะครับ คือผมไม่อยากจะแยก ให้มันเป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ ถ้าใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 22 แล้วนะครับ วันนี้มีเหรียญ2เหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท คละวาระนะครับ61แบบ 61 วาระนะครับ61 แบบ 61 วาระก็คือทั้งหมดที่มีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีคละวาระมานะครับ ผมได้มาตัวเนี้ยไม่ครบ 61 แบบแล้วครับ แต่ว่ามันมีซ้ำๆกันนะครับ ผมจะมาขายเหมาๆนะครับ ผมได้มา110 เหรียญนะครับ ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ ผมได้มา110 เหรียญนะครับ110นะครับ แบ่งให้2ท่านนะครับ หาร2ก็จะได้คนละ55เหรียญนะครับ ชุดละ55เหรียญ ผมขายเหรียญละ16 บาทนะครับ ชุดหนึ่ง880นะครับ เหรียญมีน้ำหนักนะครับ ผมขอค่าจัดส่ง70นะครับ ก็55เหรียญนะครับ เหรียญละ16 บาทก็คือ880นะครับ แล้วก็ให้มันลงตัวนะครับ บวกค่าจัดส่ง70 EMS นะครับ55เหรียญนะครับ ผมขายชุดละ950 บาทนะครับ ได้2ท่านนะครับ ชุดละ950 บาทก็จะเป็นเหรียญประมาณนี้นะครับ ผมก็จะพยายามแบ่งให้ เท่าๆกันทั้ง2ชุดเหมือนกันนะครับ เหมือนเนี่ยถ้าผมหยิบมาแบบนี้ก็จะแยกใส่ไว้2นะครับ ก็จะพยายามแบ่งกันนะครับ จะทำเป็น2ชุดนะครับเนี่ยแบบนี้ ก็จะได้เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ต่างกันไม่กี่วาระเนี่ยนะครับ แบบเนี้ย ก็จะได้2ท่านนะครับ ก็จะมีวาระพวกแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็จะแยกให้นะครับ ตัวไหนซ้ำ นี่นะครับก็ เนี่ยเหมือนแบบนี้ก็ซ้ำนะครับ ก็คือเน้นคละวาระนะครับว่ามันไม่ได้มีทุกวาระ เดี๋ยวผมจะให้ดูวาระคร่าวๆนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับนี่นะครับ เนี่ยได้2ท่านนะครับ ท่านละ55เหรียญราคา950 บาทนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เฉลี่ยผมขายเหรียญละ16 บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีช่องทางหรือว่า มีที่รับซื้อแพงๆนะครับเหมือนบางเหรียญ มีช่อง YouTube ที่เขารับซื้อเหรียญละแสนน่ะเนี่ยซื้อของผมไปได้เลยนะครับ55เหรียญ55เหรียญ950นะครับเพื่อนๆเอาไปขายเหรียญละแสนก็ได้เท่าไหร่55ได้5 ล้าน 5แล้วนะครับ เนี่ย55เหรียญก็ได้5 ล้าน 5นะครับถ้าว่าเอาไปขายเหรียญละแสนเหมือนกับที่บางช่องเขารับซื้ออยู่นะครับนี่นะครับนี่ผมให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเหรียญจะเป็นพวกวาระแบบนี้นะครับผมจะพยายามแบ่งเป็น2ชุดนะครับ ก็จะได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีวาระซ้ำนะครับเนี่ยครับ ก็มีรายการเดียวนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ EP ที่ 22 นะครับก็เดี๋ยวจะทำ EP ต่อไปเลยเพราะว่ามีเหรียญเข้ามา ค่อนข้างหลายรายการนะครับแต่ว่าคลิปนี้ EP 22 ขอเป็นเหรียญตัวนี้อย่างเดียวนะครับได้2ท่านนะครับถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาเลยนะครับไลน์ saranrom888 นะครับเนี่ยครับเหรียญ สภาพใหม่ก็มีนะครับ สภาพผ่านการใช้งานไม่สวยก็มีบ้างนะครับแต่ว่าทั้งหมดก็คือเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับเนี่ยเหมือนตัวนี้ก็คือยังสภาพยังสวยอยู่บางเหรียญนะครับผมก็จะ พยายามคัดให้นะครับให้ได้เหมือนกันทั้ง2ชุดนะครับ ขอแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับขายเหมานะครับตกเหรียญละ16 บาท ครับชุดละ55เหรียญราคารวมจัดส่ง950 บาทนะครับจัดส่ง EMS นะครับอันนี้คือตัวอย่างเหรียญที่ผม เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีเหรียญประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับเนี่ย เหมือนตัวนี้เขาก็ทำคลิปรับซื้อเหรียญละแสนนะครับลองไปดูนะครับเผื่อว่าขายเขาซื้อจริงนะครับเพื่อนๆก็ รวยแน่นอนนะครับเนี่ยอันนี้คือให้ดูก่อนนะครับ ก็คลิปไม่ยาวครับตัวนี้สั้นๆนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยว ผมบันทึกคลิปวันที่15นะครับ เดี๋ยวผมจะเผยแพร่เลยนะครับไม่เกิน1 ทุ่มนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะได้ดูกันนะครับใครสนใจตัวนี้มีช่องทางที่จะไปขายต่อให้ได้กำไรก็ ทักมาสั่งผมได้เลยนะครับ55เหรียญ950 บาทนะครับมี2ชุดได้2ท่านนะครับส่วนสำหรับท่านที่ไม่ทันแล้วก็อยากได้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ไว้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมจะพยายามหามาแบ่งให้นะครับ นี่นะครับเนี่ยเหมือนตัวนี้สภาพก็สวยนะครับเอาไปทำแผงได้นะครับ นี่นะครับ ก็ผมได้มาไม่แพงนะครับผมได้มาเฉลี่ยเหรียญละ13.50 บาทนะครับก็เอามาขายเอากำไรแล้วก็กำไรนิดหน่อยนะครับแล้ว ก็ มาแบ่งปันนะครับสำหรับบางท่านหาไม่ได้นะครับอยากสะสมแต่ว่าหาไม่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปแยกนะครับว่า ให้มันได้เท่าๆกันทั้ง2ชุดนะครับ คนละ55เหรียญนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรีวิวให้ดูเหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาขายเหรียญ10 บาท2สีนะครับพอดีสั่งมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับราคาไม่สูงนะครับก็ได้มา110เหรียญก็มาจัดชุดขายกันนะครับ55เหรียญ950ได้2ท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับมาจับจองกันได้นะครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับแล้วก็ ช่องทางการติดต่อSaranRom888นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ